ร้อยกว่าคนที่ยังอยู่เนี่ย คือเรา ไม่รู้อยู่กันยังไง แล้วเราประเมินยังไงเพราะเข้ามาสิบคนติดเกือบหมดแล้วที่เหลือล่ะ
ครับ ครับ
ที่เหลือถ้าสมมุติติดกันมากๆอย่างนั้นร้อยกว่าคน แล้วอยู่ยิ่งอยู่นานๆอย่างนั้นยิ่งไม่ไม่รู้จะไปไหนก็อยู่ในโรงแรมใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ติดกันแล้วเราเราจะรับมือยังไงฮะท่าน
คือจริงๆแล้วทางด้านสาธารณสุขนะครับ คือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยืนยันกับทางสบคว่ากรณีที่พบผู้ติดเชื้อแล้วทราบเนี่ยครับ เราไม่ห่วงครับ เพราะว่าเราขีดความสามารถทางด้านสุขเนี่ยเราสามารถรักษาได้นะครับ
อืมอืม
จะในจำนวนที่ประมาณสักร้อยเศษๆนะครับ เราไม่มีปัญหาครับ ไม่เกินขีดความสามารถทางด้านสาธารณสุขที่จะให้การรักษา ขอให้ขอให้มาตามระบบแล้วเข้ามาสู่ระบบการรักษาเนี่ยทางด้านสาธารณสุขดำเนินการได้
ฮะ ฮะ
แต่ที่เราเป็นห่วงก็คือเขา
ฮะ
หลบหนีไปแล้วเราไม่สามารถตามตัวได้ตรงนั้นที่เราจะเป็นห่วงมากกว่าครับ
นั่นแหละแล้วแล้วในข่าวที่บอกว่า เขาก็มีคล้ายๆเส้นสนกลในอยู่
ใช่ครับ
กับคนทางนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่า เขาเข้ามาช่องทางที่ที่เรียกว่าเราไปเอาตัวมา
ครับ
เราก็เข้ากักกันได้
ครับ
แต่ถ้า ที่เหลืออยู่แล้วใจร้อนทนไม่ได้แล้วมีช่องทางอยู่จ่ายเงินกันแล้วอะไรตกลงกันแล้วไปรับกลับเข้ามาที ทำยังไงฮะชายแดนตอนนี้
ตอนนี้ก็คือได้ประสานทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ ให้แจ้งให้กับนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ ให้ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่นะให้เฝ้าระวังนะครับ ถ้าพบ คนที่ลักลอบหลบหนีเข้ามาเนี่ยขอให้แจ้งให้เขาเนี่ยเข้ามารายงานตัวเพื่อเขารับการตรวจแล้วก็รักษานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ก็ยอมรับว่าก็เป็นห่วง แล้วก็จากการประสานทางด้านข้อมูลทางด้านความมั่นคงนะครับ ประสานไปทางฝั่งทางฝั่งเมียนมาเนี่ยครับ ปัจจุบันมีพี่น้องคนไทยที่แจ้งความประสงค์กับทาง ฝ่ายปกครองเมียนมาเนี่ยประมาณเมื่อเช้าที่ผมได้รับรายงานที่ประมาณเจ็ดสิบรายนะครับ ที่ที่มาแจ้งเอาไว้ว่ามีความประสงค์ที่อยากจะให้เราอำนวยความสะดวกกลับมาประเทศไทย